สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐภัทรพงษ์ธนาภักดิ์ค่ะ รับผิดชอบหัวข้อที่ สามจุดหนึ่งจุดสอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานศึกษามีครูผู้สอนทั้งหมด ยี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ได้มีการบริหารจัดการชั้นเรียน ได้นำระบบ บี มิส เข้ามาช่วยในการบริหารจัดการชั้นเรียน ซึ่งระบบนี้เป็นการช่วยเหลือดูแลผู้เรียน เช่น ในส่วนของคะแนนมาเรียน เกรด วิชาที่ลงเรียน ข้อมูลของบิดามารดา ตลอดจนแผนที่ที่ไปที่บ้านของนักศึกษา ซึ่งตรงนี้ทางครูผู้สอนได้มีการจัดทำแบบบันทึกการเรียน หรือแบบวัดผลประเมินผลของผู้เรียน ซึ่งตรงนี้จะใช้ระบบ บี มิส ทั้งหมด แล้วครูผู้สอนยังสร้างบรรยากาศเพื่อเอื้อต่อผู้เรียนในการเรียนเพื่อให้บรรยากาศในการเรียน มีความสุขผู้เรียนเรียนแล้วรู้สึกสบายใจ เพื่อสร้างการจัดการในชั้นเรียนและผู้ปกครองยอมรับในส่วนของตรงนี้ค่ะ